ถึงคำว่าลองคบอาจจะฟังดูเหมือนว่าเขาไม่จริงใจ แต่แม่ของฉันเคยบอกว่าวิธีมองผู้ชายไม่ใช่มองที่คำพูดของเขา แต่มองสิ่งที่เขาทำให้เราจริงๆ ฉันว่าให้เวลาพิสูจน์ดีกว่า อืม ฮัลโหล เฟิงเถิง สวัสดีปีใหม่ค่ะ
เออปีใหม่มีความสุขดีใช่ไหม ที่บ้านเป็นยังไงบ้างอะ
เออก็ดีค่ะ อืม ฉันเจอเพื่อนเก่าสมัยเรียนด้วยอะ
ก็ดีสินะ แล้วทำไมเธอไม่โทรหาฉันบ้างอะ
เอ๊ะ อืม
<laughs> เออฉันล้อเล่นเนอะ อ๋อแล้วครอบครัวเธอชอบของขวัญไหม
ชอบค่ะชอบ พวกท่านชอบกันมากเลย โดยเฉพาะลูกพี่ลูกน้อง ถงถงเนี่ยเขาบ้าไปเลย อืม คราวหน้าไม่ต้องเสียเงินมากขนาดนั้นหรอกนะ มันแพงมากเลยอะ
เธอต้องใช้คืนฉันต่างหากล่ะ
ใช้คืนคุณ ใช้คืนยังไงอะ ฉัน เป็นหนี้คุณเท่าไหร่อะ
ก็ ทั้งชีวิตนี้ เธอไม่สามารถใช้หนี้ได้หมดแน่
อืม งั้นฉันจะทำงานใช้หนี้คืนคุณดีไหม
<laughs> เอาเถอะ วันที่เจ็ดของปีใหม่ เราก็เจอกันที่สนามบินนะอย่ามาสายล่ะไม่งั้นจะหักโบนัสสิ้นปี
โอเค ฮะ ชิ เฟิงเถิง
หืม
ที่นั่น หิมะตกไหม
ตก
หิมะตกไปทั่วทุกที่ บางคนมองหิมะก็เศร้าใจ แต่บางคนก็มีความสุข เหมือนเราที่กำลังคุยโทรศัพท์และดูหิมะตก อืม เหมือนกับว่ายืนกลางร่มอยู่ ใต้ร่มคันเดียวกัน มีเพียงแค่เราสองคน ดูแล้วมีความสุขจังเลยเนาะ จริงไหม
คุณชายครับ
โอ้ ซันซันไว้ค่อยคุยกันใหม่นะ
อืม คุณไปทำธุระเถอะ
คุณชายครับเมื่อเช้าจู่ๆป้าฟางก็ล้ม คุณหยวนให้เรียกรถพยาบาลพาเธอไปโรงพยาบาล ยังไม่ทันถึงโรงพยาบาล เธอก็สิ้นใจครับ
แม่คะแม่ทำอาหารอร่อยมากอร่อยเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนเลย
งั้นก็กินเยอะๆ
อืม
อืม
เออ อืม เธอถาม
นี่ ดูสิ เธอ
เธอนะ
ถามสิ
คือ
เฮ้ย
ซานซาน
อืมคะ
เมื่อเช้าผู้ชายที่ลูกคุยโทรศัพท์ด้วยเป็นใครเหรอ
นะ พ่อไม่น่าจะได้ยินนี่นะแล้วรู้ได้ไงเป็นผู้ชายอ่ะ อ๋อ คือเพื่อนร่วมงานที่บริษัทนะคะ เขาโทรมาอวยพรปีใหม่แล้วคุยเรื่องงานนิดหน่อยไม่มีอะไรหรอกค่ะ
วัยรุ่นสมัยนี้เขาไม่ได้ชอบส่ง เอส เอ็ม เอส กันเหรอฮะ ใช้โทรศัพท์มาอวยพรปีใหม่ขนาดนี้เฮ้ยดูมีน้ำใจมากเลย
อืม
แล้วลูก สนิทกับเขาเหรอ ว่าแต่เพื่อนร่วมงานที่โทรมาคนนี้เป็นใครเหรอ
ถ้าฉันบอกว่าบอสเป็นคนโทรมาอวยพรปีใหม่แล้วก็พ่อแม่อาจคิดว่าฉันบ้าหรือคิดว่าพวกท่านเสียสติไปแล้ว
พ่อเห็นว่า ของขวัญที่ลูกเอากลับมาเขาคงเสียเงินไปเยอะสินะ
พ่อคะ พ่อรู้เรื่องนี้ได้ยังไง
อืม
เอาละเอาละหนูยอมรับ ว่าชาเป็นของขวัญจากเขาส่วนของที่เหลือหนูซื้อมาเองที่ร้านขายส่งนะคะ
ซานซาน การที่เราผูกมิตรกับใครสักคนสิ่งสำคัญที่สุดก็คือนิสัย
อืม
คนที่จริงใจกับลูกจริงๆเนี่ยคือสิ่งสำคัญ
อืม
ของขวัญอะไรพวกนั้นน่ะ พ่อคิดว่า มันไม่ได้เป็นเรื่องที่สำคัญเลยนะ
อืม